สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง Nissan Burrito Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถ All New Almera รุ่น วี แอล นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูชุดแต่งกันนะคะ ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Lumga นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราพามาดูเลยว่า มีดีไซน์ไงบ้างนะคะ อันนี้เราก็จะแถมล้อแม็กให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เลย ที่กำลังเป็นที่นิยม ก็คือตัวสีขาวหลังคาดำนะคะ อันนี้เราก็แถมให้กับลูกค้า อันนี้พร้อมส่งมอบ อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูรอบๆคันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์นิสสันเอลิสสาขาวงแหวนกาญจนานะคะ จัดแบบหล่อๆกันเลย อันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ สีขาวจะเพิ่มเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะ นี่ พามาดูข้างหลัง อันนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์นะคะ ตัวนี้ตอนนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นที่ที่ไว้ เตรียมรถส่งมอบ นี่เราก็ชุดแต่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นท่อให้สามคู่แบบนี้ แล้วก็พร้อมกับสปอยเลอร์หลังสีดำนะคะ ที่สำคัญชอบมากๆคือหลังคาสีดำ อันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ request ได้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูข้างในกัน ว่าข้างในชุดแต่งแบบไหนนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูฝั่งคนขับบ้างนะคะ ชอบมากๆ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่ง นี่ อันนี้ตัว วี แอล นะคะ ก็จะมีฟังก์ชัน มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็โทรเข้าโทรออกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็กระโปรงหน้ารถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Push Start ก็คือตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start แล้วก็เป็นเกียร์ Auto ซี วี ที กว้างมากๆเลย เบาะนิ่มมากๆ โอเค ที่สำคัญตรงนี้คือมีน้ำหนักอะตรงนี้จะไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้กว้างมากๆ แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทาง เบาะก็ปรับได้นะคะนะคะ
ได้หมดเลย
ตรงนี้ก็จะเป็น มีกระจกให้ ไฟนี่ พอเปิดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ สวยนะว่าอันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปมีกระจกให้ทั้งสองอันเลย นี่
จะเป็น
ส่วนของด้านด้านหลังนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะดูเป็นแคมเปญไหน แคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ดาวขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ คือบอกได้เลยว่าคันนี้เท่มากๆ อ่า ของเราจัดให้ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ เราก็มีสเกิร์ตให้เลือกหลาย หลายตัวมากๆ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้นะคะ สีนี้แล้วก็สีเทา จะมีสองสีที่เพิ่มเงินจะเป็นสีขาวกับสีส้มนะคะ เพิ่มค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทาง Fanpage นิสสัน burrito นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube นิสสัน burrito หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หก เก้า สาม ห้า หก ค่ะ ดาวขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารอชม อี พี ต่อไปกันนะคะ ว่าเราจะพาไปดูรถรุ่นไหนสีอะไร แล้วก็การแต่งแบบไหนเดี๋ยวไปพบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ